สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่กาญจนบุรีค่ะ เรามากินข้าวกินขนมกินกาแฟเครื่องดื่มกันที่นี่
ไม่ใช่ญี่ปุ่นเหรอนี่
เอออยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่ามาญี่ปุ่นอะไรมีศาลพระภูมิด้วย อยู่ที่กาญจนบุรีเนี่ยแหละค่ะ ชื่อร้านว่าคานมาจิ
คาเฟ่เปิดใหม่แล้ว
เออไม่รู้เหมือนกันว่าใหม่ไหมอ่ะ ก็ตามตามเขามานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นคาเฟ่ที่แต่งเป็นแนวญี่ปุ่น เห็นไหม
โอ้ขนาดถังขยะอย่างนี้เลย
เป็นแบบญี่ปุ่นสีแดง
อืม
นี่มีเสาโทริอิสีแดงอันใหญ่ แล้วข้างในเขาจัดเป็นสวนญี่ปุ่น เมนูเขาก็จะเป็นแบบมีพวกอาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีแบบพวกขนมหวานที่เป็นแบบโมจิหรือวาราบิอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารัก
เฮ้ยซากุระเขาทำให้มันร่วงกับพื้นด้วยเห็นไหม
ใช่ใช่เห็นไหมอ่ะเขาเด็ดมาโรย มีซากุระเนี่ยแบบมุมถ่ายรูปเยอะ ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะใส่กิโมโนมาถ่ายแล้วแต่อาจจะร้อนนิดนึง
เฮ้ยคุณแม่ดูดิเขาทำเป็นนี่เลยอ่ะ
ใช่ที่บอกไงว่าถ้าเป็นเมืองเลยมีถังขยะเนี่ยมีนะร้านแมว
ถังขยะก็เหมือนเลย
อันนี้แมวที่ แมวสองหัวเนี่ยที่เป็น <laughs> แมวครอบลูกที่เป็น
จิปปิ้ง
ทักคุบินเออใช่ สิบเอ็ดที่อะค่ะ
เหมือนญี่ปุ่นไหมคะ
อะไรนะคะ
เหมือนญี่ปุ่นไหม
เหมือนแต่ว่า
หนูดูตรงนั้นเนี่ยเมืองเห็นไหม
ค่ะอุ้ย
เหมือนที่ญี่ปุ่นไหม
เออเหมือนญี่ปุ่นเลยค่ะคิดถึงตอนไปญี่ปุ่นเลยอะค่ะ
อืม ไปไปสั่งอาหารก่อน นี่ดูปลาครับ โอ้ยบ่อสวยมากเห็นปะ
บอกสวยนะคะ
มีน้ำตกด้วย
ใช่ บ้านเราจะสวยกว่านี้นะคะ
ไม่อ่ะ <laughs> บ้านเราเล็กกว่านี้เยอะมาก
อ้าว อ่า
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย
ทาโกยากิ ทาโกยากินะคะ
ทาโกยากิ
ชิมแล้วนะคะ
อร่อยเหรอ อร่อยไหม
มันไก่เทริยากิไม่ค่อยอร่อย
อืม
ทาโกยามันก็เหมือนรสชาติทั่วทั่วไปอ่ะเครื่องดื่มก็โอเค ของเธอลิ้นจี่ปั่นเป็นยังไง
โอเค
อืมอันนี้มัทฉะก็โอเคแล้วก็มีทาโกยากิปลาหมึกมันเหนียวอ่ะแล้วก็
ทาโกะไม่ค่อยอร่อย
อืม มีเฟรนช์ฟรายมีอะไรมีแบบอาหารกินเล่นมีอาหารญี่ปุ่นนิดหน่อยก็จะมีแค่แซลมอน ซาบะไก่เรียกิอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะมีหมูทอดทงคัตสึแกงกะหรี่อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ที่หน้าร้านอ่ะจะมีเป็นเค้กหน้าตาน่ารักอะไรเงี้ยเค้กสตรอเบอรี่เค้กชาเขียว เอ่อนู่นนี่นั่นมี soft cream มีไดฟุกุ
อุ้ยดังโง่
จะกินแล้วนะคะ อืม อร่อยมาก
ตาไม่ชอบเลยดังหมวก
อร่อยนะคะ
มันก็เป็นแป้งแป้งจิ้มซีอิ๊วอ่ะ ใช่ไหม ดาดาก็ชอบเนอะ อ้าวเค้กเขาได้ของใครคะ
ของหนูเองค่ะ
โอ้ ตอนนี้อะไรลูก
ไม่มั่นใจค่ะ
เป็นเหมือนพวก
เค้กครีมฮอกไกโดค่ะ
เค้กครีมฮอกไกโดอร่อยไหมลูก
มันไม่เหมือนในรูปเลยอ่ะ เมื่อกี้เราก็สั่ง
เอาไม่สั่งในโมจิเหรอลูก
ห้าโมจิ โอ้นี่เราสั่ง โมจิคือมัน
โมจิไงวอลลบีโมจิแบบนี้
สั่งบาร์บีคิวโมจิไปแล้วค่ะแต่ยังไม่มาแต่ว่ามันยังไม่มา
อ๋อ น่าจะเป็นน้ำเชื่อมอ่าน้ำเชื่อมน้ำตาลอ้อย
มันหวานมากเลยนะยู เอาน้องขึ้นมาไม่ได้
ส่วนในผงเนี่ยจะเป็นผงถั่วเขียว
เอาน้องขึ้นมาไม่ได้ ยู
แต่ถ้าลุงอู๋กินลุงอู๋ก็ไม่จิ้มนะ
สตรอเบอรี่
ลองกินแบบไม่จิ้มน้ำเชื่อมมาได้โลกไม่จิ้มก็อร่อย
อืมอร่อยมาก อร่อยนะ
ขอยืมไม้อันนี้สิลูก
อร่อยไหมคะ
ใช้ได้ใช้ได้
ที่ญี่ปุ่นที่เราไปกินอร่อยกว่า
ญี่ปุ่นมันจะเหนียวกว่านี้
อันนี้ละลาย อร่อยนะ แต่มันเลี่ยนแล้ว
ในบริเวณร้านเขาทำเป็นสวนญี่ปุ่นก็คือเป็นต้นไม้จริงหมดแหละยกเว้นซากุระที่ซากุระมันจะเป็นต้นปลอม
ทำไมถึงไม่เอาตราจิมาคะ
มันจะมาอยู่ไม่ได้มันไม่มาค่ะ
มันไม่มาเหรอ
อ่าแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นแบบต้นไม้ไทยเนี่ยแหละเนี่ยมีพุทธลามีน้ำเต้าต้นมีพวก มอสเฟิร์นอะไรพวกนี้
ไม่น้ำเต้าเขาใบมันใหญ่จังเลย
ใช่มีลูกด้วยลูกเบลอเลยอ่ะ
ดูหลิวหลิวก็สวยนะ
เออหลิววันนี้หลิวลู่ลม เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวจะมีแบบว่าถนนที่ในญี่ปุ่นด้วย
ชิบุย่า
ชิบะยะเหรอ
ที่มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วนะคะเราก็จะพบกับถนนในญี่ปุ่นมีป้ายเป้ยเห็นไหม
มีห้องน้ำญี่ปุ่นไหมคะ
นี่
เฮ้ยกล้องญี่ปุ่น
ไม่เย็นเลย นี่ไงตามพวกหน้าร้านสะดวกซื้อก็จะมีถุงขยะแบบนี้อยู่ใช่ไหมจำได้ไหม
เหมือนทุกอย่างยกเว้นอากาศ
ร้อนมาก
<laughs> ญี่ปุ่นอากาศร้อนๆก็มี เอามีขายขนมตรงนี้ด้วยทาโกยากิ
มีหน้ากาก
เนี่ย เขาก็ทำเหมือนมุมเล็กๆเนี่ยจะเดินเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมีสายขายซอฟต์ครีมตรงนั้นด้วย
ขายจริงปะ
ขายจริงนะ
ถ่ายรูปนิ่ง
อะไรอ่ะ
ไฟ มะม่วงน่ะคือไม่ได้ยินอันนี้มานานแล้วเนาะคิดถึง
กดได้ไหมแคมูล
นะ อะไรนะ
กดได้ไหม
นี่มันเป็นของไทยนะได้มั้งเนี่ยรับเฉพาะธนบัตรยี่สิบเออได้แหละ
แล้วที่เหลือเป็นของญี่ปุ่นจริงปะ
มีน้ำแต่อันนี้มันไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นญี่ปุ่นซันโตรี่แค่ข้างล่างนอกนั้นเป็นของไทย นี่ไง เป็นของไทย